น้องเมียคะ น้องเมียจะทำอะไรคะลูก
ตำส้มตำกับลูกค่ะ
ไหนอะตำตำให้พี่ยุหน่อยค่ะ
ต้องตักปู
ไม่ต้องตักดูขึ้นมาลูกเอาจับจับตรงนี้ค่ะลูกอ่ะ โอ้โห
นี่น่ะ ไม่อยากเอาน้ำใส่
น้องเมียจะทำอะไรลูก
ไม่อยากเอาน้ำใส่
ไม่ได้ใส่น้ำนี่ไงเราใส่ในน้ำปลาร้าลูกวันนี้น้องเมียจะช่วยพี่ตำส้มตำอีกรอบแล้ว เครื่องส้มตำพี่ยุ อ่ะน้องเมียช่วยตำหน่อยค่ะ ตำเบาๆนะคะเดี๋ยวกระเด็นเข้าตานะลูกทำเบาๆ
มันนี่นะ
ตำส้มตำใส่น้ำอะไรนะ
น้ำไหลเยอะ
น้ำปลาร้า
น้ำเยอะ
น้ำปลาร้าลูกเดี๋ยวพูดสิ
น้ำเยอะ
<laughs> ปลาร้า
น้ำเยอะ
มีย่าน้ำปลาปลาเดี๋ยวพูดปลาก่อนลูกปลา
บ้า
ร้า ปลาร้า น้ำตำใส่น้ำปลาร้าลูก
น้ำมาละ
อ่าเก่งมากน้ำปลาร้าตำเบาๆนะคะเดี๋ยวเข้าตาน้องนะ